เดี๋ยววันนี้จะมาป้ายยาร้านอาหารที่วิวสวยตาแตกมากค่ะแถมอาหารก็ยังเสิร์ฟได้อลังการสุดๆ
ค่ะ
ด้วยความที่วันเนี้ยพี่ตองเขางอแงอยากให้พามาที่ร้านนี้เลยค่ะสามมุขคาเฟ่ร้านเขาจะอยู่บนเขาแล้วก็มองลงมาเห็นวิวทะเลแบบนี้
ที่ เฟ่
พี่แบงค์บอกว่าวันนี้ดื่มน้ำน้อยยังไม่ถึง แปด แก้วเลยแต่ถ้าจะให้กินแก้วนี้
แต่
แปด แก้วก็คงไม่ไหวนะคะถึงกับมองอย่างเหม่อลอยเลยทีเดียววันนี้เราสั่งอาหารมาเยอะมากทั้งต้มผัดแกงทอดร้านนี้เขามีทุกอย่างเลยอาหารนะต้องเสียเงินซื้อนะคะ
ถึง วัน อ่ะ
แต่วิวทะเลแบบเนี้ยดูฟรี ถ้ามาตอนพระอาทิตย์ตกก็ต้องโรแมนติกมากแน่ๆเลย
ที่
มาเริ่มรีวิวอาหารกันเลยดีกว่าเมนูแรกเป็นแกงส้มมะละกอกุ้ง
กว่า
คือเขาอะก็จะให้หม้อมันเต็มๆกุ้งเลยค่ะพี่ต้องชิมไปบอกว่าเข้มข้นมากแถมกุ้งก็สดไร้กลิ่นคาว
ค่ะ แถม
กินกับข้าวสวยก็คือเลิศอันเนี้ยจะเป็นเมนูประจำของเราที่มาร้านนี้ทีไรก็ต้องสั่งตลอดก็คือยำผักบุ้งกรอบ
กิน
เมนูนี้ก็สั่งตลอดไม่แพ้เมนูเมื่อกี้เลยค่ะ จะเป็นหมูสามชั้นทอดราดน้ำปลาเขาจะแยกน้ำปลามา
ค่ะ เขา
ให้เรามาราดเองบอกเลยว่าอร่อยสิบจานก็ไม่พอค่ะเมนูต่อไปจะเป็นห่อหมกผัดแห้งปกติเราก็ไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนเลยนะ
ให้ บอก ค่ะ ปก
แถมรสชาติก็คือเข้มข้น แล้วทุกคนดูไข่ตุ๋นหม้อไฟของเขาสิเสิร์ฟมาแบบร้อนๆฟูๆให้เครื่องด้านบนแบบแน่
สิ